มาจ้ากินข้าวต้มตอนเที่ยงน้ำกันแล้วก็สมพักพี่น้องต้มข้าวให้เล็กน้อยแหละเพิ่นยังบ่เศร้าจากสบายอยู่เนาะแม่หนึ่งเลยต้มข้าวให้กิน มื้อนี้จะแซ่บๆน้ำกันจ้า
เฮ้ย
กราบทักทายสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์สุขุสุขคนเด้อจ้ามื้อนี้มาพบพ่อกับช่องแม่หนึ่ง channel คือเก่าพี่น้อง แม่หนึ่งเมื่อวานนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าที่บ่ได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าแม่หนึ่งก็ใส่น้ำเกลืออะไรพี่น้องใส่ตั้งแต่ สองทุ่มเนาะพี่น้องจนฮอดเที่ยง กลางเว้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่หนึ่งฮะก็ได้ลูกเนี่ยพี่น้องเอ้ย แม่หนึ่งลูกแต่ว่าลูกๆก็ยังบ่ไข้เลยนั่งวิวกับบ่ไข้พี่น้องเอ้ยยังไข่อยู่ แต่ปุ้ยก็ยังไข่อยู่แม่หนึ่งก็เลยเห็ดข้าวต้มให้เพิ่นกินนั่นแหละข้าวต้มซื่อๆนั่นแหละเนาะพี่น้องก็มีสมพัก แล้วก็ถั่วงอกอะไรแม่หนึ่งเอามาแล้วก็เจียวหมักพริกเองเด้อพี่น้อง มาจ้า
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงก่อน แซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้อง อ่ะมาสดนะลูกมันจะมีแห้งอ่ะ เออน้ำปลาได้มี
น้ำปลาหาบ่
อืมเดี๋ยวเอามาไป อืมหมักนาวสีพี่น้องเอ้ย
สีแดง
หมักนาวสีส้ม ใส่ปลาถุงเนาะ ใส่ปะอีก ของกินกะอาจสีดูบ้านๆเด้อพี่น้องบ่ว่ากันเนาะจ้า เพราะว่าห้ากะลูกแต่ไข่ก็อยากสดฮ้อนๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่สำบายกันเบิดบ้านสดนะลูกไว้ มาสดลูกอ่ะ
พี่
อย่านั่งไว้สิฉันทานทางเพื่อนกัน ขออภัยในความบ่สุภาพหลายๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ไรแหละลูกแต่ไข่แต่หนาว บ่อน ไข่เบิดเฮือนนั่นเบิดคู่คนน่ะลีพี่น้องเอ้ยช้างนี่ก็ไข่ลูกเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นเทพื้นเนี่ยอยากให้แล้วไวๆเพิ่นก็เลยลุกแต่ไข่พี่น้องว่าไปอันเอา สดลูกนั่งจบเจือตะปุ้ย
เออพี่พี่พี่
น่ะมันกระเทียมนั่งจบเจือนั่งจบเจือนั่งตะเมาะ ใส่บ่อ้าย เผ็ดๆเบิ่ง
ใจอะ
บ่มีต้นหอม
มันมีต้นหอมบ่ มาเลยเลย
เจ้าสิใส่บ่
ใช่
บ่ใช่หรอกผิดลูก อืม
ปลาปลาปลา
ขอล้นก่อนลูก อืม
แซ่บอ่ะ ถ้าหมักใส่
จี๊ดเลย
แซ่บ เปียกกันใช่ปะ ยัง
กินเหรอ
อ่านใช้จะว่าอยากใส่
เบิ้งลูก
กิน
มันขล้นมาฟัง อืม
แซ่บ จะน้องเรียกกันนอนแล้วกันลูก
น้องวิวกับตื่นเลยได้พี่น้อง อืม ไข่อยู่พี่น้องเอ้ย แค่น้ำน้อง
แม่ อะไร
ใครจะเป็นไข่เป็นนาวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแปลกไม่หนึ่งค่ะเป็นไข่ค่ะกินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ยแต่คนอื่นอาจจะคมปาก ไปเอาน้ำน้องลูก
เป็นแซ่บให้ป๊อป ว่าพี่ยา
ถั่วงอกก็อาจสีดำพี่น้องมันถือแส่น้ำถึง
อันนี้พูด
อืม
แซ่บอ่ะ มองง่วงกินกับปูก็ได้นะ
อ่ะอ่ะปากนะลูก
พี่เว้น ตายเหรอ
อืม กินข้าวแล้วกินยา
เดี๋ยวนี้ เอาเลย
ยังสามคน สางลี่ก็บอกสำบายแต่ว่าเพิ่นว่าอยากไปเห็นงานเอาเหือเพิ่นว่า นอนลอยเบิดมือวัน
เป็ด
พี่น้อง
ตกแต่ ตกแต่ปลาดู
อืม
แย่ มันเหนียวฮะนั่นน่ะ ตัวเบิ่ง ตัวเบิ่ง เอฟอีเดี๋ยวบ่ แม่เอฟอีเดี๋ยวบ่
อืม
ได้อีก
อืม
มาคนไทย
ใบหัวเสือได้ลูกว้าย เอาน้ำใส่นั่นมาในเด้อใส่คันสีเหลืองนะมาเด้อไม่สีหยองน้ำมีเศษกระโตให้ บ่ได้บ่ได้เห็ดแบบนี้บ่ได้ บ่ได้ เป็นหวัดพี่น้องเอานั่งเลยไหมลูก นั่งเจ็บๆเบิ่งอย่าไป เออ อ้าวพี่มานั่งพี่ นั่งให้ป้าลุงเบิ่งอืมเอา เออ บ่สำบายพี่น้องเอ้ย สงสัยสินักน้ำวัดนี่แหละบ่สำบายน้ำวัดแหละพี่น้องเอ้ยแม่หนึ่งก็ยังเสียงเปลี่ยนเสียงแหงแหงเลยพี่น้องเอ้ย สองถ้วยลูก ขันโตติเตี้ยนี่เอาไปล้างก่อน อืม เอาไปล้างก่อนเด้อ ล้างเอาตัวคันตัวเตี้ยสีทองตัวหนึ่งเลย เป็นอะไรลูก เจ็บท้อง หนึ่งท้อง กินน้ำบาซิดาเอาเจ้าบอกกินเข่าแล้วเจ้ากินเข่าเล็กๆน้อยๆนี่ เพิ่นกินเข่าบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยนี่ แต่แม่หนึ่งไข่ผัด กินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยนี่ไข่ผัดกินข้าวบ่แซ่บ ปลาลุงเหรอ สบายดี สบายดีเด้อ น้องวิวบ่อยู่เด้อ แถวสี่เล่มเด้อ จังจิ อะต่ำจิ แม่หนึ่งว่าสิยองใบหัวเสือเมียนเสร็จกระโตให้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่สำบายมันคืออากาศเปลี่ยน ฝนตกดุช่วงนี้ เอาเบิ่งแม่ผู้ผู้ ผู้ จ้าเอ สบายดีบ่ป้าลุง น้องวิวบ่ค่อยสบายปานใดเด้อเนื่องจากเป็นหวัดเอ้าเอ้า เอาผู้ใดผู้ใดมาเลยผมดุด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  ลุกมาแล้วไหมลูก ตึง เช็ดตูพี่น้อง เสียงก็อาจสิคอยอาจสิเบาด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเป็นหวัดเนาะ
เช้าแล้ว
เอาผมออก
แม่อันนี้ เขาผักให้ ตอนเช็ดต้องผักแต่จะเอารถเลี้ยวไปนี่นี่ไปนี่ เอาไปไกลๆนี้ ในเพื่อนพ่อแก่
แม่หนึ่งก็ใส่สโลมกับแพทย์ประจำบ้านแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาใส่ให้ ถุง น้ำเกลือถุงหนึ่งกับอีกมันเป็นขวดเนาะขวดน้อยๆขวดหนึ่ง
เบิดตัวหน่อยแล้วก็ใส่ตัวใหญ่สองบ้าง
ใส่สองถุงพี่น้อง แต่ถุงอีกถุงหนึ่งมันอาจชีน้อยๆบ่ใหญ่ปานใด
ตัวใหญ่ตัวใส่แล้วเขาเขาเอาเขาแล้วก็เขาถอด
แม่หนึ่งก็ใส่น้ำเกลือสองถุงจึงได้ลุกพี่น้องเอ้ย สั่นก็บ่ได้ลุก สินอนซึมอยู่พี่น้องเอ้ยแต่เด็กๆนี่ยังบ่ได้ใส่เออเออจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอาไป ตีนเย็นจ่อยๆฉัน
ได้เลย ก็จะ
อัปเดตอาการเด็กๆกันเลยเนาะพี่น้องก็ยังบ่ส่วงบ่เศร้าอยู่ มือนั่นคือว่าเมื่อวานนี่คือว่าเห็นแหลนหลินอยู่เนาะเมื่อวานเมื่อชื่อนี่ก็แหลนหลินอยู่บัดกลับมาไข่อีกพี่น้อง อีหยังผัดเป็นแนวนี้เดี๋ยวค่อนๆไข่เดี๋ยวค่อนๆเศร้ามัน หน้าที่มันควรสิเศร้าเลยมันกลับมาเป็นอีกอันนี้ อืม เจ็บในท้องนะมาลูก จากเด็กน้อยล่าเริงเนาะพี่น้องต้องมาซึม <laughs> ย้อนเป็นไข้ แต่อีตนตะปุยเด้ตะวิวเด้ตะเอ็ดก็ยังบ่เซาเด้อพี่น้องตะเอ็มเซาแล้ว นี่ก็บ่มีหยังหลายแหละเนาะพี่น้องแม่หนึ่งก็มาอัปเดตอาการลูกลูกๆของแม่หนึ่งหั่นแหละ มื้อนี้ตาออม นางอ้วนเพิ่นเนาะนางว่าว่าเพิ่นกับแม่เพิ่นออกไปนาเพิ่นว่าสิไปเกี่ยวข้าวหั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่แม่เพิ่นก็บ่สำบายอยู่เพิ่นก็ว่าบืนไปหั้นนะพี่น้องแต่ว่าลูกแม่หนึ่งก็บ่สำบายแม่หนึ่งก็หากะลูกแต่ไข่เพิ่นก็เลยว่าบ่ไปก็อย่าอยู่เฮือนซะเพิ่นว่า สังลี่กับพ่อแล้วก็น้องเคยเพิ่นก็ ไปเฮ็ดเวียกอะไรพี่น้องเอ้ย สังลี่ก็บ่สำบายคือกัน เพิ่นก็บืนไปเฮ็ดเวียกอะไรแล้วพี่น้องอยากให้มันแล้วหั่นแหละเพิ่นว่าขาเหือออกแต่ว่ามีแฮง สำหรับที่นี่ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องแม่หนึ่งก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หนึ่ง channel ในเด้อจ้ะพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
ลาเด้อฝากลูกฝากต้อง
เด้อ
ปลาลูก